กฎหมายการกระทำความผิดเกี่ยวกับทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ 1. กฎหมายเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับรองสถานะทางกฎหมายของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้เสมอด้วยกระดาษ อันเป็นการรับรองรับนิติสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งแต่เดิมอาจจะจัดขึ้นในรูปแบบของหนังสือให้เท่าเทียมกันกับนิติสัมพันธ์รูปแบบใหม่ 2. กฎหมายเกี่ยวกับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับรองการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยกระบวนการใดๆ ทางเทคโนโลยีให้เสมอด้วยการลงลายมือชื่อธรรมดา อันส่งผลต่อความเชื่อมั่นมากขึ้น 3. กฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของสารสนเทศให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อก่อให้เกิดการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางสารสนเทศอันได้แก่ โครงข่ายคมนาคม เทคโนโลยีสารสนเทศ สารสนเทศทรัพยากรมนุษย์ และโครงสร้างพื้นฐานสาระสำคัญอื่นๆ 4. กฎหมายเกี่ยวกับการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เพื่อกำหนดมาตรฐานทางอาญาในการลงโทษผู้กระทำผิดต่อระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ระบบข้อมูล และระบบเครือข่ายทั้งนี้ เพื่อเป็นหลักการประสิทธิภาพ เสรีภาพ และการคุ้มครองการอยู่ร่วมของสังคม 5. กฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้เกิดการรับรองสิทธิ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 6. กฎหมายเกี่ยวกับการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อกำหนดกลไกสำคัญของกฎหมายในการรับรองระบบการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งที่เป็นการโอนระหว่างสถาบันการเงิน และระบบการชำระเงินรูปแบบใหม่ ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ก่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อระบบการทำธุรกรรมทางการเงินและการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น ลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ กฎหมายลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่งที่กฎหมายให้คุ้มครอง โดยให้เจ้าของลิขสิทธิ์ถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานสร้างสรรค์ที่ตนได้กระทำขึ้น ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คือสิ่งที่ได้รับความคุ้มครองภายใต้พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 พรบ.ลิขสิทธิ์ โดยจัดเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ประเภทงานวรรณกรรม ตามพรบ.ลิขสิทธิ์กำหนดไว้ว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์หมายถึงคำสั่งชุดคำสั่งหรือสิ่งอื่นที่นำไปใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานหรือให้ได้ผลอย่างใดอย่างหนึ่งในกรณีที่บุคคลใดทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแผ่ต่อสาธารณชน หรือเช่าต้นฉบับหรือสำเนาของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ บุคคลนั้นจะมีความผิดฐานละเมิดสิทธิซอฟต์แวร์ มีโทษตั้งแต่ 20,000 บาท และ 200,000 บาทขึ้นไป และหากกระทำเพื่อการค้าต้องจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 800,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอบคุณค่ะ